สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีลูกๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพี่ฟ้าก็มาสอนในรายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ จากสัปดาห์ที่ผ่านมาลูกๆนะคะ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การทำโครงงานประเภทการทดลองเรื่องนะคะ ไก่ไก่แสนสวย ซึ่งคุณครูพี่ฟ้าก็ให้ลูกๆเนี่ยนำอุปกรณ์มาดังต่อไปนี้ 1 นะคะก็คือไก่ไก่2ฟอง 2 สีผสมอาหาร 2 สีนะคะ สีอะไรก็ได้ แล้ว 3 น้ำส้มสายชู 1 ขวดเล็กนะคะสำหรับลูกๆผู้หญิง และ 4 น้ำโซดา 1 ขวดเล็กสำหรับลูกๆผู้ชายนะคะ สุดท้ายค่ะก็คือแก้วพลาสติก 2 ใบนะคะ เพื่อทำการทดลองในวันนี้ค่ะ จากที่เราเรียนจากสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือคุณครูนัดให้ลูกๆเนี่ยนำอุปกรณ์ทั้ง 5 อย่างนี้นะคะนำมาที่โรงเรียนแล้วก็เตรียมไว้ที่บ้าน วันนี้เราจะมาทำการทดลองกันค่ะไปดูขั้นตอนการทำกันนะคะ ขั้นตอนการทำหรือวิธีการดำเนินงาน 1 ให้ลูกๆนะคะนำน้ำโซดาหรือน้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ในแก้วพลาสติกที่เราเตรียมไว้อย่างละครึ่งแก้วค่ะ 2 นะคะ ให้ลูกเนี่ยเติมสีผสมอาหารลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ 2 สีเปรียบเทียบกันนะคะ 3 นำไข่ไก่ที่เราเนี่ยเตรียมไว้ 2 ฟองเติมลงไป แล้วก็ลูกๆขาวางตั้งไว้ สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าไก่ไก่ของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง พอเราทำเสร็จแล้วเราต้องใช้เวลานะคะ ประมาณ 1 วันหรือ 1 ชั่วโมง หรือ 3 ชั่วโมง ดูสังเกตการเปลี่ยนแปลงของไก่ไก่ที่คุณครูให้ลูกเนี่ยนำมาเตรียมมาไว้นะคะ แล้วก็ทำการทดลองในวันนี้ พอเราทำการทดลองไป 1 วันหรือ 24 ชั่วโมงแล้ว ให้ลูกๆนะคะ สังเกตว่าไก่ของเราเนี่ยที่เรานำมานะคะ จะมีการเปลี่ยนสีหรือไม่ แล้วจะเป็น ไก่ที่เด้งดึงได้ไหมนะคะ เราก็นำมาใส่ในไหนคะ ในผลการทดลองนะคะ แล้วก็สรุปผลว่าจากการที่เราทดลองในวันนี้ค่ะ เกิดอะไรขึ้น แล้วก็สรุปผลด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะจบการเรียนการสอนในวันนี้ คุณครูขอนะคะ ทบทวนในเรื่องของกระบวนการและก็อุปกรณ์นะคะ ในการทำโครงงานเรื่องนี้ให้ลูกๆเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ แล้วก็เริ่มทำได้เลย พอทำเสร็จนะคะ ให้ลูกๆเนี่ยใช้เวลานะคะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของ ไก่ที่เราอยู่ในแก้วพลาสติกนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปกี่ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้น 1 ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้น 2 ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้น 3 4 5 จนถึง 24 ชั่วโมงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคะ ให้ลูกๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าสังเกตเสร็จแล้วลูกๆก็บันทึกผลได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ให้เราทำการทดลองและก็เขียนสรุปผลเอาไว้ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ